โอเค มื้อนี้เฮาจะมาเล่น โอ้ย เอาล่ะคุณผู้ชมฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมแนวต่อสู้แบบสองคน ก็มากับกีดา เว้าแหน่ เว้าอีหยังแหน่ เว้า
อ่ะ
เออ ส่ำนี้แหละ มาที่นี่ เราก็จะมาเล่นในโหมดบอสกันเลย ขอเลือกอาวุธก่อน
ขอเลือก
โหมดบอสมันต้องมีอาวุธประจำตัว
ขอ
เอาเป็น
ทั้งหมดก่อน
อีกล้วยบานาน่า
เอาไอติมแล้วกันเป็น
ลุย มา ก็จะได้เริ่มเนาะ เอา เดี๋ยว
เอา เอา เอา
มา
เอา เอา แล้วไอ้นั่นน่ะ
ตัวหยัง
ตัวอะไรวะนั่นน่ะ โอ้ย โอ้ย
ก็บอสไง
คือเราต้องฆ่าใช่ไหม
ต้องฆ่ามัน โอ๊ย อ๋อ อ๋อ เออ เออ เออ
เออ เออ เออ เจ็บ เจ็บ เจ็บ
เฮ้ย มันใกล้จะตายละ
จริง เออ
ตาย เออ มา มาเล่นกันต่อ
คือเราไม่ต้องฆ่ากัน เราฆ่าไอ้บอสเฉยๆ ใช่ไหม
เออ ใช่ เพิ่งรู้เหรอ
ก็ถามเฉยๆ โอ้ย อย่าบัฟ อย่าบัฟ อย่าบัฟ
มา เอาอีก
เฮ้ย ลืมเลย
โอ้ ตกน้ำ ตกน้ำว่าตาย
ไป ไป ปิ้ว
ไป ไป ไป
เฮ้ย มันทิ่มแทงไอ้นั่นแล้ว เฮ้ย อุ้ย ตก
ตาย เอ้ย มานี่ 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 เอา มู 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 เอา มู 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 เอา มู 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 เอา มู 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 เอา ไปไหนละ
มันตายแล้ว
ยัง
ยังไม่ตายอีกเหรอ
อุ้ย อู้ อู้ อ่ะ เรียบร้อย ตกน้ำตาย มา
มา ปิ้ว ขึ้น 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 ปิ้ว
เป้ง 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 เป้ง
เฮ้ย มันเปิ้ล มันมาฆ่าแก
มันหมุน มัน โอ้ เกือบละ
ยิงแม่งเลย ยิงเลย เอ้ย จะมา
ตึงตึง
มันมาฆ่าแก
เดี๋ยวจะเปิ้ลเพิ่งสังเกตเจดาแต่งตัวเป็นดอลล่าร์เหรอ
เออ ไม่รู้เหรอ
สุดดอลล่าร์ ตึง นั่นนั่นนั่น
เออ
อุ้ย
ปิ้ว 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 ยิง ยิง
เจดาตายแล้ว เฮ้ย อันนี้คือความหวังของสุดท้ายของหมู่บ้าน โอ๊ย โอ๊ย อ้าว
เย่
มา
ยิง ไม่ยิงบ่
เสี่ยว
เดี๋ยวกีจะไปจากข้างบน
เสี่ยว
ยิงใส่มัน
โอ๊ย เออ เออ
ปิ้ว เออ เออ
เออ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เจ็บนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เจ็บนะ เอ้า
อุ้ย ตายบ่ บ่ตาย
อุ้ย ตาย
ตายงู วาย วาย ตายงู มา
ปิ้ว
เริ่ม ตึงสิ
เย้ มันตาย มันตาย เออ มันจะตายแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
เออ
เร็วๆ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
เอา จิดา เย้ โอเค